เมื่อใจของเราสงบแล้ว จิตใจก็เป็นสมาธิ เมื่อใจเป็นสมาธิแล้ว ใจก็ผลิตพลังจิตให้แก่ตัวของเรา เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมวุฒิกร สถานธรรมองอาจใน ชีวิตคือการต่อสู้เล่าประวัติท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ตอนที่ 8 ครับ ปลงอนิจจังต่อสู้เพื่อการบรรพชา ค่ำคืนวันนั้นหลังจากทำธุระการงานเสร็จแล้ว ทุกคนเข้านอนหมด แต่ว่าเด็กชายวิริยัง ได้ตั้งใจนั่งสมาธิอย่างมากกว่าทุกวัน รู้สึกเย็นสบายใจมาก จึงได้เอนหลังลงนอนด้วยความสบายจากสมาธิเป็นอย่างยิ่ง พอจะหลับเท่านั้นเองก็ปรากฏว่า ได้เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาหา แต่ก่อนจะเห็นพระองค์นั้น ได้เห็นแสงสว่างพุ่งตรงมา สงสัยว่าแสงอะไร ทำไมจึงสว่างสวยนัก มีทั้งสีแดงสีเขียวสีขาวสีเหลืองเป็นสายรุ้ง ได้เกิดปิติซาบซ่านทั่วร่างกาย ขนพองสยองเกล้า ดีใจเหลือจะพรรณนา เมื่อแสงนั้นใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา จึงได้รีบลุกขึ้น ก้มกราบลงยังพระบาทของพระพุทธเจ้า อย่างปิติเป็นเหลือล้น แล้วก็รู้สึกตัวขึ้น ในคืนนั้น ได้รับความสบายอย่างที่ไม่เคยได้รับมาก่อน และมีความตั้งใจว่าจะขอถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอบวชอุทิศแด่พระพุทธองค์ตลอดชีวิต จำเดิมแต่วันนั้นเป็นต้นมา ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานรักษาอุโบสถศีลเป็นประจำว่า ข้าพเจ้า จะรักษาศีลอุโบสถมิใช่เฉพาะแต่วันพระเท่านั้น และนับแต่วันนั้นมา ก็ไม่ได้รับประทานอาหารในเวลาบ่ายเลย แม้ว่าจะต้องทำงานเหมือนก่อนก็ตาม การงานก็มิให้เสียเพราะกลัวว่า ผู้ปกครองจะดุด่าว่าเอา หาว่าเป็นคนเกียจคร้าน แต่เมื่อไม่ได้รับประทานอาหารเวลาวิกาลนั้น ก็ทำให้วิริยังนั้นต้องอ่อนกำลังลงไปบ้าง เป็นเหตุให้ร่างกายผ่ายผอมลงไป ฝ่ายผู้ปกครองก็สงสัยว่าทำไมนะ วิริยังจึงไม่กินข้าวตอนเย็น ดูผอมลงไป ป๋าได้ถามว่า ทำไมวิริยังเธอไม่กินข้าวเย็น ก็ตอบไปว่า ผมสมาทานศีลแปดตลอดชีวิตแล้ว เองจะไปกันใหญ่แล้วนะวิริยัง ป๋าพูด ทำอะไรเอาแต่พอเหมาะพอดี เองมันทำเกินความจำเป็นแล้ว ป๋าได้พร่ำต่อ วิริยังก็ได้ตอบไปว่า ผมได้เห็นธรรมแล้ว ผมจะพยายามปฏิบัติธรรม ป๋าอย่าได้ขัดใจผมเลย ป๋าจะใช้ให้ผมทำอะไร ผมจะทำทุกอย่างเหมือนเดิม ขอให้ผมได้ปฏิบัติธรรมก็แล้วกัน ฝ่ายผู้ปกครองก็ไม่รู้จะห้ามปรามได้อย่างไร แต่ท่านทั้งสองก็ได้คอยจับตามองอยู่อย่างฉงนสนเท่เป็นอย่างยิ่ง กาลเวลาต่อมา วิริยังไม่สามารถจะนอนที่บ้านร่วมกับผู้ปกครองได้อีกแล้ว เพราะว่าเกิดความไม่สบายเลยที่จะเอนหลังลงนอนที่บ้าน มันให้รู้สึกว่าน่าเบื่อไปหมด จึงได้ไปขออาศัยนอนกุฏิสามเณรในวัด ทางฝ่ายสามเณรก็ไม่ได้ขัดข้อง เพราะพระเณรในวัดป่าสว่างอารมณ์ ก็รักใคร่วิริยังด้วยกันทุกๆองค์ เมื่อได้กระทำเช่นนี้ คือตอนกลางคืนจะไปนอนที่วัด พอถึงตอนกลางวัน จะมาช่วยผู้ปกครองทำงานตามปกติตลอดมา ทางฝ่ายผู้ปกครองนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งป๋าได้ครุ่นคิดถึงความเปลี่ยนแปลงของวิริยัง และมองอนาคตว่าจะเอาอย่างไงดี จึงได้ปรึกษากับแม่ว่าตกลงจะส่งวิริยังเข้าไปเรียนต่อที่กรุงเทพ เพราะถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้แล้ว วิริยังจะต้องไปบวชเสียแน่นอน หากบวชแล้วไปไม่รอด สึกออกมาก็จะลำบากต่อไป ป๋าจึงได้คิดหาทาง ที่จะส่งวิริยังเข้าเรียนต่อที่กรุงเทพ กาลเวลาล่วงมา วิริยังได้มาคิดในตัวของตนเองว่า ก็ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่สามารถจะอยู่ที่บ้านต่อไปได้แล้วเราก็ควรจะบวชเสีย เพราะเราเองนั้นไม่ต้องการอะไรอีกแล้วในโลก เนื่องจากความวุ่นวายของโลกไม่มีที่สิ้นสุด เราจะต้องบวชอย่างแน่แท้ แต่ได้ยินว่า ผู้ปกครองจะส่งเข้ามาเรียนที่กรุงเทพ ดูมันจะขัดใจเราอย่างมากเสียแล้ว เพราะเราเห็นธรรมแล้วจะไปเรียนเอาอะไร วิริยัง ได้พยายามครุ่นคิด และพยายามที่จะขออนุญาตผู้ปกครอง เพื่อจะได้บวชต่อไป แต่ก็ไม่กล้า เพราะเข้าใจว่า ผู้ปกครองคงจะต้องขัดขวาง จึงได้แต่คิดหาทางที่จะขออนุญาตบวชตลอดเวลา เวลานี้วิริยังยังคงทำงานต่างๆช่วยผู้ปกครอง โดยเฉพาะการเลี้ยงวัวควายการขนไม้เผาถ่าน การขนแตงขนของจากไร่มาที่บ้าน ก็เป็นภาระที่จะต้องทำอยู่ทุกๆวัน โดยเฉพาะแล้วเมื่อก่อนนั้นเป็นคนที่ดุร้ายไม่ปราณีปราศัย เขาจะต้องหาโคนไม้รวกไว้คอยตีวัวควายอย่างเต็มแรงจนวัวนี่มีผื่นไปทั้งตัว บางครั้งป๋าต้องมาห้ามเอาไว้ไม่เท่านั้นยังทำประตักเอาเหล็กแหลมใส่ปลายไม้เอาไว้แทงวัวควายเวลาที่มันไม่เดินด้วย ซึ่งมันก็เป็นความคึกคะนองสำหรับเด็กและเป็นความดุร้ายในใจของวิริยังในขณะนั้น ซึ่งจะทำอะไรเอาแต่ใจ ในเวลาที่เที่ยวเล่นดูมหรสพก็ไปเที่ยวจริงๆเวลาทำงานก็ทำงานจริงๆแม้จะเป็นเด็ก แต่เวลาทำงานแล้วยิ่งกว่าผู้ใหญ่ เวลาที่วิริยังขับเกวียนไปนั้น เขาจะต้องร้องเพลงไปกับเกวียนอย่างสนุกเพลิดเพลินพักพวกเพื่อนฝูงต่างก็รักชอบวิริยังมากเวลาไปไหนมาไหนก็จะไปกันเป็นหมู่ๆตามวิสัยของเด็กชนบท เป็นการหาความสนุกคลุกเคล้าไปด้วยการทำงาน แต่เมื่อเขาได้เข้าวัดฟังธรรมจำศีลแล้ว ได้มีจิตได้รับการอบรมจากสมาธิแล้วเขาได้กลับนิสัยหมด หมดความเป็นผู้ที่ดุร้าย เวลาไปเลี้ยงวัวควายก็ไม่ตี ไล่เอาแต่เพียงเสียง มันจะไปหรือไม่ไปก็ช่าง เวลาขับเกวียนก็ไม่ตี ไล่เอาแต่ปาก ถึงเมื่อไรก็เมื่อนั้น และเมื่อเขาได้นั่งอยู่บนเกวียน เมื่อก่อนเคยร้องเพลงสนั่นป่า บัดนี้วิริยัง กลับมาสวดมนต์ สวดคำพระตลอดทาง หรือบางทีก็สวดว่า โอ โอ อนิจจา สังขาราชาวเรา เอ๋ย อยู่ได้ไม่นานเลย ต้องขาดดิน สิ้นชีวี เห็นกันอยู่ลัดลัด แล้วมาตัด ช่องน้อยนี้ ทิ้งข้างหลัง นั่งโศกี มิได้มีวันกลับมา น้อยหรือมัจจุราช ช่างเกลียวกราดกระไร นา อำมหิต ปลิดชีวา ให้ขาดวับ ดับกระเด็น ล่วงไป กี่วันมี โอซากผีเน่าพองเหม็น เนื้ออุ่น กลับมาเย็น มิได้เป็น เหมือนเช่นเคย เขามัด รัดอกแน่น ไม่โกรธแค้นนอนนิ่งเฉย ใส่ ลงไม่ขาดเลย แล้วแต่ทำตามชอบใจ พวกเพื่อนๆเมื่อได้ยินวิริยังร้องแต่เพลงที่เป็นธรรมะเช่นนั้น ต่างก็พากันหัวเราะชอบใจ แล้วว่า วิริยังนี่มันจะไปใหญ่ซะแล้ว อะไรอะไรมันก็ไม่เหมือนก่อน แต่ก่อนนั้นตัดผมหวีผมใส่น้ำมันเยิ้ม เดี๋ยวนี้ผมเผ้ารุงรังหมด ไม่เคยเห็นใส่น้ำมันหวีผมเลย ถึงเวลาตัดผมตัดเสียเกลียนยังกับโกน มีเพื่อนคนหนึ่งพูดว่าวิริยังแกจะบ้าเสียแล้วกระมัง ทำไมเหรอ วิริยังถาม ก็แกไม่เอาไหนเลยเพลงเคยร้องรักกันชอบกันสวยมากฉันรักเธอเสมอ แต่เดี๋ยวนี้แกร้องเพลงตายตายตายคำก็ตายสองคำก็ตายมันยังไงกันวะเฮ้ยเอ็งเมื่อก่อนนะหวีผมแม้โก้ยังกับพระเอก เดี๋ยวนี้ตัดผมเกรียนยังกับโกน น่ากลัวเพื่อนเราคงจะใกล้บ้าเข้าไปมากแล้ว วิริยังหัวเราะและบอกเพื่อนว่าเพื่อนเอ๋ยเราน่ะเห็นธรรมเสียแล้ว ทุกอย่างมันไม่เที่ยงเกิดแก่เจ็บตายตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ ความดีคือบุญเท่านั้น ที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้เพื่อนมาเข้าวัดฟังธรรมด้วยกันเถอะ เอ้ยพูดอะไรวะ เพื่อนคนหนึ่งสอดเข้ามา แกจะบ้าก็บ้าไปคนเดียวเถอะ อย่ามาให้พวกเราบ้าไปอีกเลย วิริยังได้พูดต่อไปว่าไม่ใช่บ้าดอกมันเป็นความจริง ถ้าพวกเพื่อนไม่รู้ความจริงในขณะนี้ อนาคตต่อไป เพื่อนๆก็จะรู้เองดอก ในบางวันนั้นวิริยังขับเกวียนไป คิดอยากนั่งสมาธิ จึงเอาปลายเชือกที่ดึงวัวมามัดไว้กับข้างกระบะเกวียน แล้วก็เข้าไปอยู่ในกระบะ นั่งสมาธิเสียอย่างนั้นเอง วัวมันก็อาจจะรู้ว่า เจ้าของกำลังนั่งสมาธิ แทนที่มันจะเดินไปตามทาง มันกลับแวะเข้าไปตามป่ากินหญ้ากันเสียเพลินไปเลย เมื่อวิริยังออกจากสมาธิแล้ว ลืมตามองไปทางซ้ายทางขวาเอ๊ะนี่มันที่ไหนกัน หลงทางไปแล้ว เจ้าวัวมันก็กินหญ้าเพลินๆทั้งที่แอกเกวียนก็ยังคาคอมันอยู่ พอรู้ตัวเรียบร้อยแล้วก็ชักเกวียนให้กลับเพื่อหาทางเดินต่อไปอย่างไร นี่ถ้าเป็นแต่ก่อนมีหวังตีวัวอย่างไม่นับทีเดียว แต่บัดนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วจึงขับเกวียนตามปกติเข้าไปที่ไร่ ผู้ปกครองเก็บฟักแฟงแตงโมผลไม้ที่ปลูกไว้รอ รอวิริยังแล้วก็คิดว่าเอ๊ะทำไมวันนี้วิริยังมาช้าผิดปกติ ตะวันร้อนแล้วตะวันคล้อยแล้วยังมาไม่ถึง แต่ทันใดนั้น วิริยังก็ขับเกวียนเข้ามาถึงในไร่ เมื่อปลดวัวแล้วก็ขนฟักแฟงแตงโมผลไม้บรรจุใส่เกวียนทันที แม่ได้ถามว่า เอ็งมายังไงถึงช้านักเล่าวันนี้ หลงทางครับ วิริยังตอบ หลงทางเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไง มาทุกวันทุกวัน เปล่าครับคือว่าผมนั่งสมาธิมาบนเกวียนจิตมันรวมไม่รู้ตัว ซึ่งก็เป็นระยะนานเลยวัวเลยพาเข้าไปในป่าไปไหนก็ไม่ทราบกว่าจะออกมาได้แม้เกือบออกไม่ถูก เมื่อป่าได้ยินเข้าเลยพูดว่าบะวิริยังนี่มันชักจะยังไงไงเสียแล้ว แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรกันต่อไป จากนั้นวิริยังก็ขับเกวียนบรรทุกฟักแฟงแตงโมแตงกวาพริกขี้หนู มีแม่และป๋า ขับเกวียนมาด้วยกลับถึงบ้านเอาค่ำพอดี ต่อสู้เพื่อการบรรพชา วันหนึ่งพระอาจารย์คงมาพูดกับวิริยังว่า เราจะอบบาตรแต่ว่าไม่มีฟืน การอบบาตรนั้นเนี่ยจะต้องเอาไม้ไผ่ที่ตายแล้ว วิริยังจึงรับปากพระอาจารย์คงมาว่า ครับอาจารย์ผมจะอาสาเอาเกวียนไปขนไม้ไผ่มาถวาย ท่านอาจารย์จะเอามากน้อยเท่าใด เกวียนหนึ่งก็พอ พระอาจารย์คงมาบอก รุ่งขึ้น วิริยังกระปรี้กระเปร่าแต่เช้า หุงข้าวทำอาหารรีบกินอย่างเร็ว จะไปเอาไม้ไผ่มาถวายพระอาจารย์ ผู้ปกครองสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมวันนี้วิริยังทำอะไรนะ ยิ้มแย้มแจ่มใสยังกับจะได้อะไรดีๆสักอย่าง ป๋าจึงถามว่า เอ็งเป็นอะไรไป วันนี้ดูเหมือนทำท่าได้อะไรมาหรือ วิริยังจึงตอบว่า ผมจะเอาเกวียนไปลากฟืนไม้ไผ่มาถวายพระอาจารย์ของผม ท่านจะอบบาตรของท่านเท่านั้นหรือวิริยัง ครับ เอ็งนี่ก็ศรัทธาอาจารย์เอาจริงๆแม้ดีใจลิงโลดไปทีเดียวครับวิริยังตอบ ผมจะได้บุญและตอบแทนคุณพระอาจารย์ที่มีต่อผม บุญคุณอะไรป๋าถาม จึงตอบว่า บุญคุณที่พระอาจารย์สอนธรรมะให้ผม จนผมรู้ธรรมเห็นธรรมอย่างที่ ไม่เคยได้รู้ได้เห็นมาก่อน อ๋ออย่างนั้นเหรอ ป๋าอุทาน จากนั้นก็ได้รีบจับวัวสองตัวจากนั้นก็ได้รีบ จับวัวไอ้เขียวกับไอ้ไหม จับมาแล้วก็บอกว่า ไหมเอ้ยเขียวเอ้ย วันนี้เราไปเอาไม้ไผ่มาทำฟืนถวายพระอาจารย์กันเถอะนะ เราจะแบ่งบุญให้ เดินเร็วๆนะอย่าได้อืดอาด ว่าแล้ว วิริยังก็จับไอ้ไหมไอ้เขียวเทียมเกวียน พร้อมทั้งห่อข้าวมัดเอวเพราะจะต้องฟันไม้ไผ่ทั้งวัน เนื่องจากกอไม้ไผ่ที่ตายแล้ว มันยังมีหนามล้อมต้นมันอยู่ ต้องถางเสียก่อนจึงจะตัดต้นมันได้ เมื่อพาเกวียนไปถึงป่าวิริยังมองดูกอดีๆต้นอ้วนๆพยายามที่จะหาต้นสวยๆที่สุดจึงจะลงมือตัดด้วยแรงแห่งศรัทธาในพระอาจารย์อย่างล้นหัวใจ วันนั้นเขาเกิดปีติในใจมาก แม้ว่าจะถางหนามตามเข้าไปตัดไม้ไผ่แสนจะลำบาก เหงื่อไหลย้อยลงยังกับน้ำแต่ก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย ได้ตัดไม้เป็นลำมาวางเป็นทางเดินเข้าไปในกอไผ่เสียก่อน จึงจะตัดลำไม้ไผ่ในกอลำเลียงออกมาได้ แต่ด้วยศรัทธาเสียอย่าง ความยากลำบากเหล่านี้ไม่ได้เคยกลัวเลยได้เลือกตัดเอาลำอ้วนๆสวยๆลำไหนไม่ดีก็โยนมันทิ้ง เดี๋ยวพระอาจารย์จะไม่ชอบใจ อะไรที่พระอาจารย์ชอบใจเราจะทำให้ทั้งนั้นแม้แต่ชีวิตก็ให้พระอาจารย์ได้ ไม่คิดว่าลำบากอะไรแค่ตัดไม้ไผ่วิริยังได้จงใจตัดไม้ไผ่ลำสวยๆลำเลียงขึ้นเกวียน วันนี้ใช้เวลาทั้งวันเต็มๆเพื่อจะตัดไม้ไผ่ ในตอนกลางวัน ก็พักกินข้าวที่ห่อข้าวมาเอง ซึ่งมันมีเพียงพริกกับปลาร้าสับเท่านั้น แต่ว่าข้าวมื้อนี้ก็อร่อยจริงๆ กินข้าวกับปลาร้า นึกถึงว่า เราได้แทนบุญคุณท่านพระอาจารย์ แล้วก็รู้สึกว่าเรากำลังทำอะไรที่เป็นที่พอใจทุกๆอย่าง ข้าวมื้อนี้เป็นมื้อแห่งความทรงจำหลังจากตัดไม้ไผ่บรรทุกจนเต็มเกวียนเรียบร้อยแล้ว ก็ไปหาเถาวัลย์เอามา ผูกรัดกันไม้ไผ่ตกหล่น เมื่อมองดูเรียบร้อยแล้ว ก็มองหาไอ้ไหมกับไอ้เขียว วัวสองตัวคู่พาหนะ ซึ่งมันกำลังเล็มหญ้าอยู่ข้างๆจึงเรียกไอ้ไหมกับไอ้เขียว ทั้งสองตัวมันก็ยกหูชันหูเบิ่งมองมาที่วิริยังเหมือนกับจะพูดอะไร แต่มันทั้งสองก็ถูกจับเข้ามาเทียมเกวียนลากไม้ไผ่ เพื่อจะไปส่งที่วัดป่าสว่างอารมณ์บ้านไม้สำโรงเพื่อถวายพระอาจารย์กงมา เมื่อเกวียนถึงเทียบเข้าที่ข้างวัดพระอาจารย์กงมารู้ว่าวิริยังนำไม้ไผ่มาให้ ท่านก็รีบเข้าไปรับ บอกพระเณรให้มาช่วยกันเอาลงมาเก็บไว้ เพื่อจะได้สุมไฟอบบาตรกันต่อไปพระอาจารย์กงมาเห็นไม้ไผ่และชอบใจ ถามว่าเอามาจากไหน วิริยังตอบว่าเอามาจากป่าโน้นครับ ใครช่วยตัดล่ะพระอาจารย์ถาม ผมตัดคนเดียวครับ แม้มีแต่ต้นสวยๆไม้ดีๆทั้งนั้นเข้าใจตัดดี เราจะนำไปสุมไฟอบบาตรให้สวย และไม้ไผ่กองนี้จะสุมไฟอบบาตรได้ตั้ง 4-5 ใบ อนุโมทนาการกุศลครั้งนี้นะวิริยังพระอาจารย์บอก วิริยัง ก้มกราบพระอาจารย์และนำเกวียนเปล่ากลับบ้านด้วยความชื่นใจเต็มประดา ตามธรรมดาแล้ว เด็กชายวิริยังเป็นนักดนตรี หมายถึงมีเครื่องสายโบราณที่มีพวกซอด้วงซออู้ขิมหีบเพลงและก็ขลุ่ย วิริยังนั้นเป็นหัวหน้าเล่นซอด้วง มีความสนใจแล้วก็พอใจอย่างยิ่งที่จะเล่นมันทุกๆวัน พอถึงตอนเช้าก็จะนั่งซ้อมเพลงอยู่คนเดียว เดี่ยวซอด้วงด้วยความชำนิชำนาญเป็นอย่างยิ่ง ในยามที่ได้เดี่ยวเพลงนั้น ผู้ปกครองจะพอใจแล้วก็ชื่นชมด้วย พอว่างงาน ทั้งพี่ชายแล้วก็น้องๆจะร่วมซ้อมเพลงกันอย่างครึกครื้น ทำให้บิดามารดาพลอยรื่นเริงไปด้วย เวลาที่เดี่ยวเพลงอยู่คนเดียว มักจะมีมโนภาพเลื่อนลอยคำนึงถึงโลกด้วยความเป็นของตนเอง โลกนี้มันช่างศิวิไลน่าอยู่น่าอาศัย แม้จะเป็นบ้านนอกชนบทแต่ก็บันเทิงนัก เวลามีงานแต่งงานหรืองานอื่นๆ เขาจะถูกเชิญให้ไปเดี่ยวเพลงเครื่องสายและร้องเพลงเพื่อความบันเทิงในงาน จนชาวบ้านละแวกนั้น ให้ความเอ็นดูเป็นอย่างยิ่ง เพราะการไปเดี่ยวเพลงแต่ละครั้ง วิริยังก็ไม่ได้คิดราคาค่างวดอะไร เพียงแต่ไปทำความเพลิดเพลินด้วยใจรักเท่านั้น กาลและเวลาล่วงไป เมื่อเขาได้เข้าวัดฟังธรรมนั่งสมาธิกรรมฐาน จิตใจก็ต้องเปลี่ยนไป นับแต่สมาธิเกิดในครั้งแรก เขาได้มีจิตคิดแต่ธรรมะตลอดเวลา ได้ลืมซอด้วงที่เคยเดี่ยวเป็นเพลงอย่างไพเราะนั้นเสียแล้ว วิริยังเคยจับมันมาลองเดี่ยวเพลงดู แต่ว่า มันไม่มีความบันเทิงเริงใจเหมือนเมื่อก่อนเสียแล้ว มันเหมือนกับไม้ผุๆไม่มีรสชาติ คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราแล้ว เพราะมันเป็นเรื่องที่ทำให้คนหลงทางไปสู่กิเลส ส่วนเรานั้นกำลังจะละกิเลส มันจึงไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไป จึงได้แขวนซอด้วง เครื่องมือทำความเพลิดเพลินไว้บนเขากวางหน้าระเบียงบ้าน จนแมลงหมาล่าเข้าไปทำรัง แล้วก็ไม่เคยจะจับต้องมันอีกเลย ทำให้ผู้ปกครองและชาวบ้าน ที่เคยได้ยินวิริยังเดี่ยวเพลงด้วยซอด้วงอันไพเราะเพราะพริ้ง ฉงนสนเท่ว่า วิริยังเห็นท่าจะเข้าวัดฟังธรรม เอาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นใหญ่เสียแล้ว ชาวบ้านต่างก็อาลัยอาวรณ์ว่าเราขาดนักดนตรีที่ดีไป วิริยัง คงจะเดินทางไปสู่สวรรค์นิพพานเสียแล้วแหละ วันหนึ่ง เป็นวันที่จะต้องจดจำเสียใจอย่างสุดซึ้ง เนื่องจากวันนั้นไม่มีกับข้าว ป๋าซึ่งมาจากทำงาน ได้เรียกวิริยังมาแล้วก็พูดว่า วันนี้ไม่มีกับข้าวจะทำยังไง เย็นนี้ต้องหากับข้าวให้ได้นะ จึงได้ถามป๋าว่า จะไปหากับข้าวที่ไหนครับ ป๋าบอกว่า เอ้าก็คิดเอาเองสิ ผมจะไปคิดหาที่ไหนครับ ป๋าบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไปเอาไก่ในเล้ามาแกงไปไปไปเอามา แกอย่าขัดขืนนะ ป๋าก็รู้ดีอยู่แล้วว่าวิริยังนั้นไม่ยอมฆ่าสัตว์แล้ว แต่ป๋าก็ยังบังคับเหมือนกับมีอะไรมาปักหัวใจ จึงได้รีบเดินหนีลงไปใต้ถุนบ้าน เพื่อหลีกเลี่ยงการฆ่าไก่ ได้คิดว่า ถ้าอย่างแต่ก่อนเนี่ย ไม่เป็นไรเราชำนาญการฆ่าไก่ และก็ได้ฆ่าไก่แกงกินมามากแล้ว ไม่มีอะไรขัดข้อง อยากกินเมื่อไหร่ จับมาฆ่าแกงได้ทันที แต่บัดนี้เรามีจิตใจละอายต่อบาปมาก เราจะทำได้อย่างไร หากไม่ทำป๋าก็จะหาเรื่องบ่นเอาดุด่าเอา ในขณะที่วิริยังกำลังคิดวนเวียนอยู่ในใจนั้น เสียงป๋าตวาดลงมาจากบนบ้านว่า วิริยัง เอ็งรีบจับไก่มาแกงเร็วๆนะ มันเป็นสิ่งที่ฝืนใจจนบอกไม่ถูก จึงต้องรีบเดินเข้าไปในเล้า จับไก่มาตัวหนึ่ง แล้วก็เอาขึ้นไปบนบ้านเข้าครัว เตรียมถอนขนที่คอ ซึ่งจะต้องใช้มีดปาดคอไก่ ขณะนั้น วิริยังตัวสั่นหมดเหมือนกับจะเป็นลม ไม่ทราบว่ายังไง มือเท้าอ่อนหมด เอามีดปาดไปที่คอไก่เข้าไปหน่อย เลือดไก่กระฉูดออกมา มีดหลุดไก่หลุดมือ ไก่วิ่งหนีเพราะมันยังไม่ตาย จึงได้รีบกลับออกมาจากครัว เข้าไปนอนอยู่ที่ระเบียงบ้านยังหมดแรง พอบ่ายป๋ามาเห็นนอนอยู่ถามว่า แกงไก่เสร็จแล้วหรือ จึงตอบไปอย่างท้อแท้ว่า ผมจะปาดคอมันแล้วครับ มันหลุดมือหนีไปแล้ว ป๋าเห็นได้ทีเลยบอกว่า วิริยัง แกฆ่าไก่ไม่ตายมันทรมาน แกยิ่งบาปมากขึ้น ป๋าพูดเท่านั้นเอง ความกลัวบาปได้เพิ่มมากขึ้น จึงรีบลุกขึ้น จับไก่ตัวนั้น เมื่อจับได้แล้วก็เอามาเข้าครัว วางคอไก่ลงไปที่เขียง แล้วก็หลับหูหลับตาเชือดทีเดียวไก่ตายแล้ว วิริยังใจหายวับ นั่งกระแทกก้นลงตรงนั้นเอง พลางอธิษฐานว่า เราจะไม่ขอกินไก่ตลอดชีวิต ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายในการฆ่าสัตว์ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าทำแล้ว ขอส่งไปให้ไก่ตัวนี้ หากวิญญาณอยู่ที่ใด จงได้อนุโมทนาบุญของข้าพเจ้าเถิด ว่าแล้วก็ลุกขึ้น เห็นพี่ชายเดินมาจึงเรียกพี่พี่พี่ มาทำไก่เถอะ โน่น มันนอนตายอยู่นู่น พี่พี่ช่วยกันด้วย แล้วก็จัดการแกงไก่กินเถิด ผมจะไม่กินมันอีกต่อไปแล้ว แล้วพี่ชายก็นำไก่ไปจัดการ เมื่อบารดามาถึงก็แกงไก่ตัวนั้น วิริยังไม่มองแกงไก่นั้นเลย วันนั้นเขาก็ไม่ได้กินข้าวเย็นอยู่แล้ว แม้แกงไก่เหลือถึงตอนเช้า ก็ไม่มองมัน และตั้งใจว่าจะไม่กินไก่อีกต่อไป ได้มาคำนึงถึงตัวเองอย่างหนักคิดว่า ถ้าเราอยู่เป็นฆราวาสหรืออยู่กับผู้ปกครอง เราคงหนีการทำบาปไม่พ้น จะต้องทำบาปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วใครจะมาช่วยกันรับบาปเหล่านี้ เราเองนั่นแหละ จะต้องเป็นผู้ที่รับบาปเองอย่างแน่แท้ เราเห็นจะอยู่ร่วมกับพวกเขา ที่ไม่รู้ธรรมะต่อไปไม่ได้เสียแล้ว ยิ่งคิดก็ยิ่งเศร้าใจเป็นกำลัง โปรดติดตาม ชีวิตคือการต่อสู้ เล่าประวัติ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ตอนต่อไปในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันตรงนี้นะครับ พบกันใหม่ ขอทุกท่านมีความสุขมากๆ สวัสดีครับ ต้นโพร้อยปี มีสาขาทั่วไทย แผ่ก้านกิ่งใบ ไปถึงแคนาดา สู่ออสเตรเลีย